สอง
ไปซื้อ
อ้าว
ไปซื้อพวงมาลัยมาขึ้นรถยังครับ
กินดีนั่งนั่งกินดีๆมันจะตกมันจะตก
ยัง
นั่งกินดี
ยังไม่ได้ไปตลาดเลย
โอ้ ย ก็วันนั้นแม่ซื้อของตาด้วยซื้ออีนี่ด้วย แม่นอนดูอยู่ ซื้อเจ็ดเก้า
ๆอ้าวได้แล
เจ็ด้สี่สวัสดีคร
ว คัร
บซื้อเจ็ดั
บ
อ่า
สี่สี่เจ็ดครับ
ตา กล่องที่สองแล้ว กินเยอะ
พ่อเอาแม่ไปผ่าออกซะมันเริ่มปวดแล้วมันเป็นหนองครับ เดี๋ยวแม่ปวดนะพ่อนะ แม่ มันเริ่มปวดแล้วพ่อมันเริ่มเป็นหนอง เป็นหนองที่หลังแล้วคร
อยู่เหัยียบสายไฟบ่อยหลาย
บ มันแดงอะพ่อไม่ดูเลย
ลงไป
เดี๋ยวก็นอนไม่ได้ น้อยอยากให้แม่ถูกหวยสามตัวบนสองตัวล่างครับจะได้เอาแม่เข้าผ่าตัดครับ
อืม
ผ่าทั้งหลังครับเอาเหล็กออกครับ มันจะเป็นหนองนะครับ
ถูกจัก
ๆไม่ถูกสามตัว
สองสามแสน
พ่อหนูเห็นสามหางนะ เขาเขียนไว้สามหางแต่หนูจะเดี๋ยวหนูจะให้พ่อหางเดียว ถ้าพ่อชอบอีกสองหางพ่อก็ซื้อตัวละห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้ แต่ข้างล่างสี่หางนะพ่อแต่นี่นี่หางสองหางครับ
ได้
อีกวงหนึ่งวงกลมครับวงกลมสองหางได้ไหม
ได้
ได
คร้ับ
ซื้อตัวละห้าร้อยเท่ากัน
โอ้ยแม่จะซื้อตัวละพันพ่อซื้อตัวละห้าร้อย
แต่มือเขาจะอั้นเลยเขาขายจะหวานนี่มันฉลาดแต่เจ้ามือ
อืม เขารู้ว่าน้อยจะมา
เดี๋ยวน้อยขอกินกล้วยลูกนะนะพ่อนะแม่นะครับ
จ้า โอ้โห
พ่อแม่ครับอย่าว่าน้อยตะกะเลยนะคะ
ไม่ว่าจะไม่ว่า
น้อยหิวครับ
กินให้อิ่มก่อนเลย
อุ้ยมีแต่ลูกใหญ่ๆกินหมดไหมเนาะน้อยกินนมตั้งสองกล่องแล้ว
อืม
เดี๋ยวแม่ก็ ติดท้องติดครับ
กินกล้วยไม่เจ็บหรอก
อืมกินกล้วยไม่เจ็บ
น้อยกินแล้วก็นึกถึงไอ้ต้น แล้วก็นึกถึงน้องคนเล็กๆ พ่อแม่ครับหนูจะได้กินไก่ เอฟ ซี ไหมครับ เนี่ยครับ
ได้กินได้กินแน่นอน
จะได้กินหรือหัวจะแบะก็ยังไม่รู้ครับ
ได้กิน
ได้กินแน่นอน
หวยมันเป็นหวยสัญจรด้วยนะครับ
สัญจรน้อยก็เอาอยู่อยู่แล้ว
อุ้ยใครจะเอาอยู่เนาะพ่อ หนูไม่ได้เป็นคนหมุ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 นนี่ครับ หนูเป็นคนไปดูเฉยๆหนูไม่ได้เป็นคนออกนะแม่เนาะ
<laughs> จ้า นั่นแหละน้อยไปดูแล้วน้อยเห็นนั่นแหละ
ว่า ว่าแต่ว่าน้อยเอาอยู่เอาอยู่ถ้าน้อยเอาอยู่น้อยให้พ่อกับแม่รวยแล้ว
ตัวที่น้อยเห็น <laughs>
แม่ให้ทำอะไรแล้ว
เอาตัวที่น้อยเห็นนั่นแหละ มันจะมาตัวนั้นแหละ
ครับ กล้วยอย่างสวยเลยพ่อกินไหมครับพ่อกินไหมครับ กินไหมครับกล้วยกินไหมครับ
จ้า
ครับเดี๋ยวกินครับ
อุ้ยเนาะ
เดี๋ยวกิน
แม่ให้หนึ่งกินดีกว่าเดี๋ยวกล้วยน้อยหมด
<laughs>
พ่อกินไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวค่อยกินทีหลัง
พี่พี่กินไหมครับโอ้อยากกินเลยเดี๋ยว
อ่า อืม อืม
น้อยหมด น้อยเอาไว้กินครับ
อือหือกินน่าอร่อยจังเลย
ก็น้อยหิวครับ
ในกลุ่ม
ไม่แก้ว
อุ้ย เดี๋ยวน้อย พ่อพ่อแม่แม่ครับน้อยหวังว่าได้กินไก่ เอฟ ซี สามกล่องนะครับ
จ้า ได้กินจ้า
น้อยไปดูมาแล้วครับไปตั้งแต่เช้า น้อยนัดไว้ว่าโค้งสุดท้ายตอนเที่ยงเที่ยงครับนี่กี่โมงแล้วพ่อ
เที่ยง เที่ยงกว่า
เลยบอกว่าน้องกลับเพราะเพราะน้อยนัดกับพ่อกับแม่เขาไว้ตอนเที่ยงเที่ยง เมื่อเช้าน้อยมาแล้วจะมาขอนมกินเห็นแม่นั่งหน้างงเงียบเลยครับ เลยน้อยไปเลยชวนน้องกุมารไปเลยครับ พ่อครับน้อยไปเห็นข้างบนสามหางข้างล่างสี่ตัวครับ เดี๋ยวน้อยจะเขียนให้นะครับ
จ้า
น้อยคงได้กินไก่ เอฟ ซีนะพ่อ
ได้เลย
ไม่ใช่หัว
ถ้า
อ่า
แบะนะ
ถ้าไม่ได้โอ๊ตเลย
งวดนี้งวดที่สี่ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับและ เอฟ ซี ของน้อยครับอย่าทิ้งน้อยนะครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่ก็อย่าขวัญหัวน้อยนะครับ
อ่า จ้าเดี๋ยว
พ่อครับแม่ครับอย่า อย่าด่าน้อยนะครับน้อยไปดูเฉยๆครับน้อยไม่ใช่คุณ คุณออกเลขให้เนาะพ่อเนาะน้อยไปดูน้อยไม่ใช่คุณหมุนหมุนหมุนนะครับถ้าน้อยเป็นคุณหมุนน้อยเอาให้พ่อให้แม่ ทุกงวดแล้วครับไม่ให้พ่อแม่จนนะครับ แม่ครับแม่ได้อยู่กวางเล้าที่ซื้อส่งตังมาซื้อนมกับกล้วยให้น้อยแล้วก็อยู่เยอรมันแล้วก็อยู่
จ้า
ที่ไหนเนาะเชียงใหม่แล้วอยู่สงขลาได้อยู่เมืองกาญครับและอยู่ในกรุงเทพครับ อย่าด่าน้อยนะครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่ครับ
จ้า ไม่มีใครด่า
ถ้า ถ้าน้อยเอา ไม่อยู่ก็ไม่ต้องให้กินไก่ เอฟ ซี แล้วเนาะพ่อเนาะ
กินดิ
อยากไม่ถูกก็ครับน้อยไม่ใช่คุณคนออกนะครับน้อยไปดูมาแล้วเมื่อเช้านี้ครับน้อยเห็นอย่างนี้น้อยก็จะมาเขียนให้พ่อพ่อแม่แม่ดูครับเดี๋ยวน้อยจะเขียนให้ครับ
จ้าเอาตามที่น้อยเขียนมาเลยนะ
โอ้ ครับ นี่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ถูกก็ให้กิน
โอ้ยเดี๋ยวเขาก็ฟันหัวน้อยอย่างเนาะพ่อเนาะ
ไม่ถูกก็ได้กินเหมือนเดิม
ไม่ถูกก็ให้กิน
วันวันที่เท่าไหร่เนาะ
ที่หนึ่ง
โอ้ยนั่งก็ยากแม่ตัวใหญ่เนาะไปหาร่างตัวเล็กๆพ่อหนูไปอยู่กับพ่อดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ได้
แม่ไม่ดีแล้ว
เนี่ยอ่ะเขียนเนี่ยวันที่หนึ่ง
แม่ปวดหลังเดี๋ยวแม่ต้องไปเชือดเหล็กออกแล้ว วันที่หนึ่งเนาะพ่อเนาะ วันที่หนึ่ง อะไรเนาะ
มอมามามา
โม
อ่า
มา
มิถุนา ขอถุงขอถุง เออ นอนหนู สละอาอ่า
เฮ้ยให้บุญก่อนนะครับน้อยเขียนน้อยก่อน
อืม
น้อย
น้อยเฉยๆก็พอโค้งสุดท้ายเลย
น้อยโยน้อย
หรือน้อยรูปรอยอีก
ไม่รอแล้วครับ
โค้ง
รอ
หัว
สุดท้าย
รอ
จะเปะไหมครับ
โค้งสุดท้ายตรงนี้
โค้งเขียนยังไงเนาะพ่อเนาะ
เออ เออนั่นแหละ
ตัวอะไรนะครับก็หนูไม่ได้เรียนหนังสือครับ
ขอขอควาย
กลัวควายยังไงล่ะครับ
เออ นั่นแหละ
โอ้ก็คนไม่ได้เรียน
เห็นแล้วแหละ งองูงองู
แล้วก็งองู
เออนี่เตะไม่โทรตรงนี้
โอ้ โอ้เขียนไม่ไม่พอแล้วครับ
ไม่เป็นไร
โค้งท้ายเลยเนาะเนาะพ่อเนาะ
ใช่ใช่โค้งใช่
<laughs> โค้งท้ายเลยอ่ะ
เนาะ
โค้งท้าย
ครับ
โค้งท้ายเลย
เลย
แม่ครับอ่านที่ดีนะครับหนูจะเขียนเพราะมันไม่พอครับโค้งท้ายเลย
นั่นแหละ
อ่าโค้งท้ายเลย
ครับ ครับ นี่ครับ
โค้งท้ายอ่า
อ่า
โอ
อืม
้
บน
บุญ
นั่นแหละ
บุญครับถามหางนะพ่อ
สามหางนะเขียนตรงนี้ก็ได้เนี่ยเราก็ต่อลงลงล่างตรงนั้นนี่
ครับ ครับ
นั่นแหละมันตัวหนึ่ง
แค่นี้ครับบนครับ ล่างนะครับพ่อครับ ล่างครับ
สี่ตัว
ครับสี่ตัวครับ ล่างนะครับของน้อยครับ แค่นี้ครับ
แปดเก้าหนึ่งศูนย์
ครับ
ห้าเก้าเจ็ดเก้า
ครับ
แปดเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าหนึ่งศูนย์
น้อยจะวงให้เลยนะครับ
จ้า
ครับ
น้อยวงตัวนี้ครับ
วงไปที่แปดเก้า
วงไปที่
ครับกันตัวนี้ครับ
นะครับ
นี่ครับ
กัน
ครับ
กันกันตัวเก้าเจ็ดใช่ไหม
ครับครับ
เก้าเจ็ดหรือห้าเก้าสองตัว
ตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยสองตัวเนี่ย
อ๋อสองตัว
สองตัวนี้กันเนาะ
ครับ ครับ
ห้าเก้ากับเจ็ดเก้านะครับ
ห้าเก้ากับเจ็ดเก้าตัวกัน
ครับ ตัวนี้หนูว่าไม่
ตัววงแปดเก้า
ไม่รักหรอกเนาะเอาสี่ดีกว่าเนาะพ่อเนาะ
ตัวไหน
เนี่ยครับสี่ศูนย์นะครับ
เอาเขียน
อ๋อสี่ศูนย์นะครับไม่ไม่ใช่หนึ่งศูนย์เนาะ
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์นะครับ
ครับนี่ครับของน้อยครับ เดี๋ยวน้อยบอกนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนครับแปดหกครับน้อยโค้งท้ายเลยครับ
โค้งท้ายเนาะ
อ่า
ครับ
โค้งท้ายครับ
ท้าย
อยากไม่พอนะพ่อเนาะเขียนโค้งสุดท้ายไม่มีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ
อ่า
เอาโค้งท้ายเลยครับ บุญเก้าเก้าสี่ครับ แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดครับ ล่างครับ ล่างครับแปดเก้า
นี่ตัวเลขมันชัด
แปดเก้าครับห้าเก้ากันเจ็ดเก้าครับ แล้วก็สี่ศูนย์ครับ พ่อพ่อแม่แม่ครับ แต่น้อย น้อยเก่งมากนะครับ อยากรู้ไหมครับเก่งตัวไหนครับ
ตัวไหนอ่ะ
ครับ
ตัวนี้ครับ
ตัวแปดเก้าเนาะ
แปดเก้า
ครับ แปดเก้าเนี่ยกลับด้วยนะครับแปดเก้าเก้าแปดเนี่ยครั
เก้า
บ
ครับ
ถ้าไม่มาตัวนี้ก็ ดิ่งชาละวันตัวนี้เลยครับ
เจ็ดเก้า
ครับ
เก้า แปดเก้าเจ็ดเก้านี้เนาะครับเนาะ
ครับ ข้างบนนี่มันจะลงล่างหรือเปล่าน้อยก็ไม่รู้นะครับ
ข้าง ข้างบนนี้วงให้หรือเปล่าครับ
วงครับ
อ่าวง
วงเนาะ เอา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 กี่วงเอากี่วงครับ
ผิดถูกหนูไม่รู้นะครับ เอาเอาเอาสามสาม
สามวงเลย
สามบวกเลยครับโอ้
<laughs>
เดี๋ยวน้อยวงให้ก็ได้ครับ นี่ครับ
อ่า
นี่ครับ
นี่ครับ
ปกติน้อยเคยวงข้างบนไหมคะ
เคยครับ น้อยเพิ่งมาให้งวดนี้งวดที่สี่แล้วเนาะพ่อเนาะ
จ้า
น้อยไม่เคยให้บุญครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ ถ้าตัวกันสองตัวนี้ ถ้าพ่อพ่อแม่แม่และ เอฟ ซี ของน้อยอยากซื้อก็ซื้อเก้าเก้าสี่สักห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้ แล้วก็หนึ่งเก้าเจ็ดสักห้าบาทคูณห้าบาทก็ได้ แล้วแปด ศูนย์แปดเนี่ยครับ
สี่
แปด
สี่
สี่ศูนย์แปดครับก็ซื้อสักร้อยคูณร้อยก็ได้ครับ
โอ
โอ้
้
ครับ
ตัววงตัววงเน้น
ตัวนี้ก็แปดเก้าครับเลขกลาง ถ้าไม่เอาสี่ศูนย์ก็เอาหนึ่งศูนย์ก็ได้ น้อยทับไว้สองเที่ยวเนี่ยครับสี่ก็ได้หนึ่งก็ได้ครับอุ้ยมันเยอะเดี๋ยวเขาด่าเอาเนาะพ่อเนาะไม่รู้เรื่องครับ นี่ครับ เลขกลางครับแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าครับแต่น้อยรักตัวนี้ครับ
ตัวแปดเก้านะครับ
ครับ รักตัวนี้ครับ ตัวกันนี่ครับเจ็ดเก้าครับ
เจ็ดเก้าห้าเก้าต่อกัน
ครับ นี่มันคงไม่ลงล่างหรอกครับอยู่บนนั่นแน่เพราะมันโค้งท้ายอะครับ
อืม
มันต้องโค้งอยู่ข้างบนนะครับ
<laughs>
นี่ครับของน้อยครับโค้งสุดท้ายครับ ถ้าน้อยเอาไม่อยู่พ่อพ่อแม่แม่อย่ากวนหัวน้อยเลยนะครับ พ่อแม่ครับ ตัดให้ดีนะครับก็ซื้อสี่ศูนย์ โอ้ยตัวกงๆนี่ก็เอาหลายๆบาทหน่อยก็ได้ ตัดเป็นไหมครับ
เป็นจ้า
ครับ
เป็นจ้า
ศูนย์แปดแปดศูนย์เนี่ยครับ แล้วแต่จะชอบเท่าไหร่ก็ซื้อเองเนาะพ่อเนาะแม่เนาะ
จ้า
<coughs> เดี๋ยวน้อยให้ไปแล้วเดี๋ยวเขาน้อยให้ซื้อเดี๋ยวเขาว่าไอ้น้อยมึงหลอกกูอีกแล้วหมดอีกแล้วเดี๋ยวเขาด่าเอาครับ
ครับ
พ่อพ่อแม่แม่ครับแต่น้อยชอบตัวนี้นะครับ น้อยชอบแปดศูนย์ศูนย์แปดครับ
สี่ศูนย์แปด สี่ศูนย์แปด
ครับ
บนตัวชอบของน้องน้อย
ครับซื้อให้ดีนะครับ
ส่วนล่าง
โค้งท้ายครับ
โค้งท้ายน้อยแล้วนะคะ
ครับ เลขล่างน้อยชอบตัวนี้ครับ ตัวนี้ตัวเดียวเลยครับ น้อยน้อยน้อยให้แค่นี้นะครับ
จ้า
ครับ
ถ้าผิดก็อย่าควันหัวน้อยนะ
ครับรอ
งวดงวดนี้งวดที่สี่ครับ น้อยจะเอาอยู่ไหมครับ
รอกินเอฟ ซี ได้